ฮะ
ดื่มเหล้า
เหล้า หลายอย่างนะ ผมจะจำได้ไหมเนี่ย ฮะ
I don't know.
อธิษฐานเผื่ออยู่ทีม <laughs> เวลาผมแสดงเขาจะอธิษฐานเผื่ออยู่
I didn't feel like I had enough space to be done, but it's okay.
I
I wish John had
เมื่อ สักครู่นี้การแสดงของเขานะครับ มีความบาปหลายอย่างมีความบาปอะไรบ้าง
ดื่มเหล้า
Probably.
แบบคล้ายๆว่า
อะไรอีก
เก
ขโมย อะไรอีก
เยาะเย้ย
เยาะเย้ยมีเยาะเย้ยด้วยฮะ
ไม่รู้ได้เห็นเขา ไปผลักหัวแล้วก็
มีอะไรอีกมีอะไรอีก โอ้เยอะแยะความบาปนะครับ แล้ว ในความบาปต่างๆนะ มนุษย์ก็พยายามหาวิธี นะมาหาวิธีหลายๆอย่างที่จะมา ให้ความบาปนั้น หายไป มีอะไรบ้างความบาปที่จะ วิธีต่างๆที่จะให้มันหาย ทำบุญ ไปซื้อถังเหลืองๆไปไว้วัด อะไรอีกอะไรอีกไม่หายได้ทีถังเหลือง ไปบวชชี บวชพระอีกอ้าวเด็กๆไปบวชเณรกันอีกหัวให้เมงนะอ้าวหายไหม
ได้ตังค์ด้วย
หายไหม เอาย้ายไปอยู่กับพี่เขาสหรัฐเลย อ้าว เอาไม่เข้าบาปไปอีกโอ้ทำไงล่ะทีเนี้ย
หัวสีเหมือนเลยขวามือ
ทำไงล่ะ
ลองไปจัง
ทำไงที่จะ ฮะ
What? Oh my god.
เดี๋ยวสิ
Probably says do not contact anyone but my hands.
ต้องให้พระเยซูเข้ามานะครับ เราต้องยอมให้พระเยซูเข้ามาในชีวิตนะเพื่อที่ให้ความบาปนั้นหาย
What does he have today? Jesus blood.
โอ้ย นะ ให้พระเยซูเข้ามา ในชีวิตของเรานะครับเพื่อจะให้ความบาปหายนะครับพระเยซูจะมาที่ไหนครับ ตายบนไม้กางเขนย้ายมาอยู่นี่ เห็นไหม เพราะนั้นเรานะครับถ้าอยากจะให้ความบาปหายไป ต้องยอมอะไรครับ ให้เลือดพระเยซูชำระล้างนะครับ รอดไหมครับ
อ๋อ
เออเหลือเชื่อเว้ย เพิ่งเห็นเนี่ย นะ
นะครับนั้นความบาปต่างๆไม่สามารถที่จะ ด้วยการกระทำของมนุษย์ได้นะครับมีพระเจ้านั้นที่จะยอมตายบนไม้กางเขนแล้วก็มาไถ่เราให้พ้นจากบาปนะครับเหมือนกับ ที่แสดงให้ดูนะครับขอบคุณครับ
ไปทำนีโอที่บ้านให้